กำลังเปลี่ยนแล้วกำลังเปลี่ยนแล้วโอ้โหอย่างเหล่ท่อเลยอะหล่อเท่นะคะเป็นไงสุดยอดเลยยังหล่อเลยกางเกงสีม่วงก็มานะคะตอนนี้
The pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest, put me to the test.
สวัสดีทุกคนเลยนะคะแน่นอนนะถ้าเกิดพี่นิวเนี่ยมา search หาคำว่าสีม่วงนะคะนั่นก็แปลว่าเราจะมาทำให้เมือง Brookhaven เนี่ยกลายเป็นสีม่วงทั้งเมืองรู้สึกว่ามีคนขอสีม่วงมาเยอะมากเลยอ่ะในวันนี้นะคะพี่นิวก็จัดให้เลยนะกับสีม่วงไอเทมแรกที่จะซื้อนั่นคือทรงผมนั่นเองนะคะจะบอกว่าผมทรงนี้เป็นผมยาวที่ดูสลวยสวยเก๋มากๆเลยนะเป็นผมสีม่วงนะอ่ะราคา 80 Robux จัดไปเลยนะคะเพื่อความสวยงามของผมเราต่อไปนะโอ้โหชุดนี้บอกเลยนะคะว่าสวยมากครั้งนี้นะคะก็ใส่ชุดเจ้าหญิงเลยดีกว่านะเป็นชุดเจ้าหญิงสีม่วงที่สวยมาก50 Robux เท่านั้นจัดไปเลยและเท่านั้นยังไม่พอนะเราจะมาทำการใส่แว่นสีม่วงด้วยนะนี่เป็นแว่นรูปปีกผีเสื้อสวยมาก40 Robux จัดไปอีกนะและเราก็มาทำการใส่ไปเลยนะคะนี่ลองใส่ไอเทมที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะเป็นไอเทมสีม่วงทั้งหมดและครั้งนี้เราก็แต่งเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โหสวยอะเป็นเจ้าหญิง purple เลยนะเจ้าหญิงสีม่วงนะคะเอาแหละเดี๋ยวเราจะเข้าไปทำให้เมือง Brookhaven กลายเป็นสีม่วงทั้งเมืองกันดีกว่าและเราก็มาอยู่ใน Brookhaven แล้วนะคะโอ้โหสวยงามทีเดียวนี่เราคือแบบว่าแต่งเป็นเจ้าหญิงสีม่วงเลยนะคะเนี่ยมีเพื่อนมายืนจ้องหน้าเรานะคืออะไรอะเราสวยใช่ไหมล่ะเนี่ยนะถ้าเกิดจะยืนจ้องหน้ากันขนาดนี้เราก็จูบเลยดีกว่านะคะยืนใกล้มากต่อไปนะคะเดี๋ยวเรานะคะมาทำให้หน้าตาของเราเนี่ยเป็นสีม่วงดีกว่านะทุกคนเฮ้ยรู้สึกว่าพี่นิวเจออันนึงนะคะนี่เป็นตาสีม่วงแล้วก็ปากสวยมากจัดไปนะคะดูดีนะคะอันนี้ก็เป็นตาสีม่วงนะแล้วก็เป็นปากสีม่วงด้วยแต่ประเด็นคือลองใส่ดูไหมทุกคนนะลองใส่เข้าไปดูนะตอนนี้เราก็ลองใส่เข้าไปดูแล้วนะคะก็จะเป็นประมาณนี้มันก็ดูแปลกๆนะงั้นเรากลับไปเอาหน้าเดิมดีกว่านะทุกคนนะเนี่ยเรียบร้อยนะคะแล้วเราก็จะได้ดวงตาสีม่วงมานะคะถึงแม้ว่าปากเราจะไม่ม่วงก็ตามเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนธีมเมืองดีกว่านะไม่แน่ใจว่าจะมีสีม่วงไหมมีธีมเมืองสีม่วงด้วยนะคะเอ้าลองจัดไปเลยนะคะคราวนี้เราจะมาเสกให้เมืองเราเนี่ยเป็นสีม่วงให้หมดเลยแม้กระทั่งต้นไม้นะนี่สวยงามทุกคนเห็นไหมตรงใบไม้ต้นไม้กลายเป็นสีม่วงแม้แต่กระถางต้นไม้ตรงนี้นะคะก็เป็นสีม่วงต่อไปเอามอเตอร์ไซค์ออกมาดีกว่านะคะแต่ว่าเราจะทำให้มันเป็นสีม่วงนั่นเองขอเป็นสีม่วงสีม่วงสีม่วง สีม่วงแบบนี้นะเรียบร้อยนะคะนี่สวยงามมากๆเลยนะคะเจ้าหญิงก็ม่วงมอไซค์ก็ม่วงเป็นอะไรที่สวยงามมากๆจะบอกว่าเจ้าหญิงก็สามารถขี่มอไซค์ได้นะคะถึงแม้ว่าจะใส่กระโปรงก็เถอะเรามาถามคนในแมปเลยดีกว่านะคะว่าใครชอบสีม่วงบ้างนะคะและพี่นิวก็ถามกลุ่มเพื่อนตรงนี้นะคะว่ามีใครแบบว่าชอบสีม่วงบ้างหรือเปล่านะมาดูกันนะคะว่าจะมีใครตอบไหมคนนี้ตอบว่าชอบนะคะ นี่คนนี้ที่หน้ายิ้มแป้นๆนะตอบว่าชอบสีม่วงส่วนคนนี้ตอบว่าฉันชอบนิดนึง little bit แปลว่าชอบนิดนึงนะคะโอ้มีการแบบว่าชอบนิดนึงด้วยนะโอเคงั้นเดี๋ยวเรานะคะมาชวนเพื่อนเรานะคะแบบว่ามาแต่งตัวสีม่วงกันแล้วคราวนี้พี่นิวก็บอกว่าให้เพื่อนเราอ่ะแต่งตัวสีม่วงได้ไหมเอาเดี๋ยวนะเพื่อนเราเดินหนีไปไหนอะเพื่อน สรุปว่าไม่มีใครแบบว่ายอมแต่งตัวเป็นสีม่วงตามเราเลยนะเอาเดี๋ยวนะแป๊บนึงนี่มันรถเรานี่นานะนี่นารถเรามาขี่ทำไมเนี่ยเดี๋ยวเอารถเราคืนมาก่อนขอรถคืนขอรถคืนนะนี่มันรถเรานะจะมาขี่สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะแล้วมีการมาซ้อนเราด้วยนะเนี่ยไหนๆก็มาซ้อนมอเตอร์ไซค์เราแล้วเราก็เลยถามนายคนนี้ไปเลยนะคะว่าเขาชอบสีม่วงหรือเปล่านะรอดูเขาตอบกันดีกว่านะว่าเขาจะยังไงโอ้โหอะไรเนี่ย F F I D G G H S อะไรอะเพื่อนคิดว่าเพื่อนเราน่าจะพิมพ์มั่วนะคะมันไม่ได้นะเพื่อนจะมาพิมพ์อะไรแบบนี้ไม่ได้นะเพื่อนไม่เข้าใจนะเพื่อนนะต่อมาแล้วก็มาถามคุณตำรวจคนนี้ดีกว่านะว่าเธอชอบสีม่วงหรือเปล่านะเพราะว่าตั้งแต่ถามมาก็มีคนชอบสีม่วงนะคะแต่ว่ายังไม่มีใครยอมเปลี่ยนชุดสีม่วงตามมาเลยอะเดี๋ยวเรามารอคำตอบกันรู้สึกว่าตำรวจเขาตอบว่าชอบนะคะและเราก็เลยบอกให้คุณตำรวจเนี่ยเปลี่ยนชุดเป็นสีม่วงได้ไหมได้โปรดเธอมาดูกันนะว่าคุณตำรวจจะยอมเปลี่ยนชุดเป็นสีม่วงหรือเปล่านะคะรู้สึกว่าตอนนี้นะเพื่อนเราบอกว่าโอเคแล้วนะคะเพื่อนเราจะยอมเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะคะเย้และเราก็จะได้เพื่อนสีม่วงด้วยกันแล้วอ้าวเดี๋ยวไปไหนอะเพื่อนเอาเพื่อนวิ่งไปไหนอ๋ออย่าบอกนะว่าเพื่อนไปเปลี่ยนหัวเป็นสีม่วงหรือเปล่าแล้วก็ตามเพื่อนไปนะคะเพื่อนเราวิ่งมาย้อมผมเป็นสีม่วงแน่ๆเลยมาดูกันนะคะโอ้โหเพื่อนเราคือแบบว่าตามใจสุดๆเย้เพื่อนเรานะย้อมผมเป็นสีม่วงจริงด้วยอย่างน่ารักเลยอ่ะตอนนี้ก็เหลือแค่ชุดนะคะตอนนี้เพื่อนเราเริ่มเปลี่ยนชุดแล้วนะคะเปลี่ยนชุดเป็นสีม่วงแล้วโอ้โหดูดิยังสวยเลยทุกคนนี่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วนะคะรู้สึกว่าออกแนวสีม่วงดำนะคะแต่ว่ามันก็ยังมีความเป็นสีม่วงอยู่ไปไหนละเพื่อนเดี๋ยวมานี่ก่อนเสร็จแล้วเหรอตอนนี้เพื่อนเราก็ทำการเปลี่ยนชุดเป็นสีม่วงเสร็จแล้วนะคะอย่างสวยเลยแล้วเพื่อนเราก็วิ่งหนีไปแล้วเนี่ย เหมือนกับว่าเพื่อนคนเมื่อกี้นะคะยอมเปลี่ยนตามใจพี่นิวนะแต่ว่าเขาหนีไปแล้ว <laughs> ต่อไปเรามาถามผู้ชายคนนี้ดีกว่านะคะว่าเขาชอบสีม่วงหรือเปล่านะแต่ดูจากการแต่งตัวเขานะคะดูแล้วน่าจะชอบสีดำก็สรุปว่าเพื่อนผู้ชายเราคนนี้เขาก็ไม่ตอบนะคะพี่นิวก็เลยบอกว่างั้นเธอเนี่ยเปลี่ยนเป็นชุดสีม่วงได้ไหมเพื่อนเราก็ตอบว่าโอเคนะอุ๊ยตอบว่าโอเคด้วยอะทำไมตอบโอเคง่ายจังแต่เราก็ดีใจนะที่ยอมมีคนเปลี่ยนชุดเป็นสีม่วงตามเราอีกแล้วเขากำลังเปลี่ยนนะทุกคนกำลังเปลี่ยนแล้วกำลังเปลี่ยนแล้วโอ้โหอย่างเหล่ท่อเลยอะหล่อเท่นะคะเป็นไงสุดยอดเลยยังหล่อเลยกางเกงสีม่วงก็มานะคะตอนนี้เสื้อสีม่วงมาแล้วตอนนี้เหลือแค่ผมนะคะผมนะต้องเป็นสีม่วงด้วยนะตอนนี้เพื่อนเราก็กำลังเปลี่ยนเสื้ออยู่นะคะจะบอกว่าเสื้อสีม่วงสวยๆเพียบเลยตอนนี้เพื่อนเรานะคะก็เหมือนจะวิ่งไปที่ร้านย้อมสีผมแน่ๆนะคะเราก็ตามเพื่อนไปกันนะคะย้อมเป็นสีม่วงนะเพื่อนสีเหลืองไม่เอานะเพื่อนเราย้อมสีม่วงจริงด้วยนะคะมาดูกันว่าจะหล่อแค่ไหน มาแล้วนะโอ้โหยังหล่อเลยอะทุกคนโอ้โหหล่อเท่มากแล้วเพื่อนเราก็เอาหมวกออกด้วยนะเดี๋ยวเอาหมวกออกทำไมอะใส่หมวกก็หล่ออยู่แล้วสรุปว่าตอนนี้เพื่อนแต่งเสร็จหรือยังอะอ้าวเพื่อนเดี๋ยวนะกลับเป็นสีดำเหมือนเดิมเดี๋ยวนะคืออะไรเพื่อนเดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนแค่แต่งให้เราดีใจเหรอดูสิคะพอแป๊บเดียวเพื่อนเราก็กลับไปแต่งเป็นสีดำเหมือนเดิมเอาดู <laughs> เพื่อนทำไมเพื่อนใจร้ายกับเราขนาดนี้เราจะมาชวนเพื่อนอยู่สมาคมคนชอบสีม่วงนะเดี๋ยวต่อไปนะเดี๋ยวเราไปหาตามบ้านดีกว่านะคะอ่ะมาถามคนนี้ก็ได้นะเฮ้ยเธอโอ้โหคนอยู่เต็มบ้านเลยเนี่ยในบ้านหลังนี้มีใครชอบสีม่วงหรือเปล่านะถ้าเกิดเราเข้าไปเราจะโดนแบนหรือเปล่าเนี่ยอ่ะขอกดกิ่งก่อนแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้เพื่อนเราก็ล็อกบ้านเรียบร้อยแล้วเราไม่สามารถเข้าไปได้แล้วตอนนี้เพื่อนเราก็เดินมาที่ประตูแล้วนะคะนี่พวกเธอในนั้นน่ะมีใครชอบสีม่วงบ้างหรือเปล่ามีใครชอบสีม่วงบ้างไหม รู้สึกว่าไม่มีใครหันหน้ามามองเราเลยนะคะ <laughs> ถ้าเกิดไม่มีใครหันหน้ามามองเราแบบนี้แล้วเขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าเราถามอะไรแล้วคราวนี้เพื่อนเราก็ออกมาจากบ้านกันแล้วนะคะเพื่อนเราตอบว่าชอบนะคะนี่ yes โอเค yeah เหมือนเดิมนะคะพี่นิวก็บอกให้เพื่อนเราเนี่ยทำการเปลี่ยนชุดเป็นสีม่วงได้ไหมถ้าเกิดพวกเธอเนี่ยชอบสีม่วงนะคะแล้วเพื่อนเราก็บอกว่าฉันไม่มีชุดสีม่วงฮะเดี๋ยวนะแป๊บนึงเธอเพื่อนเราบอกว่าเพื่อนเราเนี่ยไม่มีชุดสีม่วงนะคะเพื่อนแต่ว่ามันก็อยู่ในเครื่องแต่งกายเต็มเลยนะชุดสีม่วงอะ <laughs> อะไรเนี่ยจะบอกว่าชุดสีม่วงมันอยู่ในเครื่องแต่งกายเต็มเลยนะเพื่อนนะอุ้ยรู้สึกว่าเรามาเจอแก๊งเด็กน้อยนะน่ารักมากเลยอะแล้วคราวนี้นะพี่นิวก็ถามแก๊งเด็กน้อยไปว่าแก๊งเด็กน้อยเนี่ยชอบสีม่วงกันหรือเปล่านะคะรู้สึกว่าชอบนะตอบว่าชอบนะทุกคนนะเอาแหละเดี๋ยวเรารอให้เขาเปลี่ยนชุดสีม่วงดีกว่าแล้วคราวนี้นะพี่นิวก็บอกเด็กๆอีกรอบนึงว่าเปลี่ยนชุดเป็นสีม่วงได้ไหมโอ้โหไอคนนี้เอาปืนออกมาเลยดู <laughs> เดี๋ยวโอ้ยอะไรกันเนี่ยนี่มันเด็กหรืออะไรเนี่ย ได้โปรดเถอะนะเปลี่ยนเด็กคนนี้ตอบว่าไม่นะคะไม่ด้วยไม่ยอมเปลี่ยนชุดเป็นสีม่วงด้วยนะคะเจ้าเด็กพวกนี้นี่ยังไงเป็นเด็กดื้อหรือยังไงเนี่ยเดี๋ยว <laughs> ไม่มีใครฟังเราเลยก็เอาละค่ะทุกคนก็ในวันนี้พี่นิวก็ได้มาทำให้ทั้งเมือง Brookhaven นะคะกลายเป็นสีม่วงแต่ว่าภารกิจของเราในวันนี้มันก็ไม่ได้สำเร็จสักทีเดียวนะคะถึงแม้ว่าเพื่อนเราเนี่ยจะยอมแต่งตัวเป็นสีม่วงตามเราก็จริงแต่ว่าเพื่อนไม่ยอมมาอยู่กับเรามันช่างน่าสงสารจริงๆหมายถึงสงสารตัวพี่นิวนี่แหละเอาละค่ะวันนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะบอกก่อนเลยนะคะว่าสีม่วงเนี่ยเป็นสีที่พี่นิวชอบแล้วก็สวยมากๆอ่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะจุ๊บๆเอาเฮ้ยเดี๋ยวนะเจ้าเด็กพวกนี้ที่บอกว่าไม่ยอมแต่งตัวเป็นสีม่วงตามเรามาหรือไงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหดูเอาปืนออกมายิงเราอีกโอ้โหเกลียดอะไรฉันหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว แต่เราก็ยังไม่เข็ดนะ ก็ยังมาถามเพื่อนว่าเธอชอบสีม่วงหรือเปล่าวะเพื่อนเราตอบว่าชอบนะทุกคน โอ้โห รู้สึกว่าจะเป็นแฟนคลับแบ็คพิงค์ด้วยนะคะเนี่ย ตอนนี้เพื่อนเปลี่ยนสีผมเป็นสีม่วงแล้วนะ สวยงาม และตอนนี้นะเพื่อนเราก็ได้ทำการเปลี่ยนชุดเป็นสีม่วงเสร็จแล้วโอ้สวยมากเลยทุกคน ในที่สุดเราก็มีเพื่อนแล้วนะคะ เพื่อนขึ้นมาเลย ตามมาเลยแล้วเพื่อนก็ขึ้นรถตามเรามาแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เราก็มีเพื่อนคู่ใจที่แต่งสีม่วงเหมือนเราแล้วไปกันดีกว่านะ เราจะไปหาสมาคมคนชอบสีม่วงเพิ่มนะเพื่อนนะ ขอบใจเธอมากๆที่ยอมนั่งรถมากับเรา เพราะว่าที่ผ่านมามีแต่คนทิ้งเรา ไปกันนะเพื่อน
Attention, I leave an impression and take a redemption. Just kill no discretion. Your mind is a weapon. 11 11, it's time for progression. Oh!